สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้จะพามารวยตัว Baby Doge นะครับ ยินดีด้วยนะครับ กับคนที่กาวสุดๆ ถืออย่างใจเย็นสุดๆ ยาวไปยาวไปนะครับ เพราะว่าวันนี้โอ้โห 15% แล้วครับ วันนี้ขึ้นมานะครับ Baby Doge เรียกว่าใครที่ถือเอาไว้ตั้งแต่แรกๆ ยิ้มเลยครับ เพราะว่าผมก็ถือไว้ตั้งแต่แรกๆ เช่นกัน วันนี้ก็ขึ้น ค่อนข้างขึ้นอยู่นะฮะแล้วก็มี time frame ก็ 1 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเรา 15 นาที ก็เริ่มมีการย่อบ้างนะครับ ย่อบ้าง ถามว่าเข้าได้ไหม ระดับนี้ผมว่ายังเข้าได้นะครับ น่าจะได้ไปต่อนะครับ ก็ ลองถือเหรียญมีมน้องรักตัวนี้เล็ก ๆ เอาไว้นะครับ เผื่ออนาคตเราไม่แน่นอนเนาะเผื่อจะวิ่งแบบ ชิบะอินุนะครับ หรือว่า วิ่งแบบตัวเขาแรง Dogecoin นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่า Baby Doge ผมก็ถือไว้เช่นกัน ลองดูครับว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะ ผมมองว่ามันก็น่าจะมีอนาคตอยู่นะครับ เนี่ย ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า ดูไม่น่าเกลียดเลยครับสำหรับ Baby Doge ถือยาวๆไปครับ อีก 3 ปีข้างหน้ามาดูกันครับว่าราคาจะได้เท่าไหร่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กับช่องเหน่อพารวยก็พยายามเอาอัปเดตเหรียญใหม่ๆ หรืออัปเดตเหรียญที่น่าถือไว้ แต่ผมจะไม่ค่อยเล่นเหรียญใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าลองหันมาเล่นเหรียญมีมดูด้วยทุน 300 500 นะครับ ทุนไม่ต้องเยอะนะครับ แต่ถือกันยาวๆ เราจะได้ประมาณหลายล้านเหรียญนะครับ เพราะ พอเวลาปริมาณเหรียญเยอะๆเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับ ก็ลองใช้เทคนิคดูนี้ดูนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ